ยังไว้ไม่กดเลย มันต้องเปิดได้ มันต้องเปิดก่อน มันถึงไม่ได้ อ้าว คือสาธารณะกด ว่าผมสีไล่ภาพสีไล่ กดเลย เวลาจะ หมุนไปเปลี่ยนไปตลอดนะ เจ็ดวันที่ผ่านมา ก็เป็นวันพระนี่แหละ คือบ่เคยค่อยไป หมุนเวียนเปลี่ยนไป เป็นอย่างนี้ของมันอย่างนี้นี่แหละท่านว่าธรรมชาติ อืม วันนี้ก็ ฝึกขันตินิดนึงนะ <laughs> อาจจะช้ากว่าปกตินิดนึงก็ บอกให้ล่วงหน้าตอนนี้ก็ แปดโมงสิบสองนาที เราจะได้สนทนากัน วันพระ ถ้าเราไม่มีอคติอย่างที่อาตมาเคยพูดให้ฟัง ถ้าไม่ไม่มีอคติซะแล้ว การฟังธรรมนี้ ถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุด คือการฟังธรรมการสนทนาธรรม ฟังธรรมคืออะไร เรามาพูดความจริงกันนั่นแหละ <laughs> วันนี้ความจริงก็ปรากฏกับเราอยู่ทุกคนทุกคนไม่ใช่ไม่เฉพาะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ คนที่อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทุกคนทุกแห่ง ความจริงนั้นก็ปรากฏเขาจะรู้ความจริงอยู่ตลอดถ้าเขามาสำเนียกนิดหนึ่งความจริงจะปรากฏอยู่ตลอด แต่เขาไม่ได้ย้อนเข้ามานี่แหละอาตมาถึงบอกว่าที่เป็นวันพระ ให้เรามาวัดเพราะอะไรเพราะมาสนทนามาถกความจริงกันมา ให้เรารู้ตัวเราเองบางครั้งเราบอกตัวเองไม่ได้ก็มีคนที่จะมาคอยบอกคอยเตือน ซึ่งซึ่งท่านได้เสียสละเวลา อันมีค่า ของท่านเพื่อที่จะนำความจริงมาพูดคุยมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ฟังอันนี้ก็พูดให้ฟังเป็นกล่าวเบื้องต้นก่อนเห็นไหม ตั้งแต่กล่าวเบื้องต้นก็ยังยาวขนาดนี้ถ้าพูดจริงๆมันจะยาวขนาดไหนเออ อย่างวันพระเวียนมาถึงนี่ เห็นไหม ครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์พรชัย อาตมาและก็คุณโยมแม่ชีทั้งสองท่านที่เห็นกันอยู่พอ ถึงจะเป็นวันพระใหญ่ขึ้นมาหรือวันพระธรรมดาก็ช่างก่อนจะถึงวันพระ ทุกคนก็จะดูแล นี่แหละเสนาสนะดูความเรียบร้อยดูความที่มันสกปรกอะไรที่เราจะต้องทำเราก็ช่วยกันทำ อย่างผ้าก็อย่าง พระคุณเจ้าท่านก็จะดูแลตามที่ท่านจะต้องดู ดูตามลานวัดดู บริขารต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้านุ่งผ้าห่มทำความสะอาดอย่างเมื่อวานอาตมาก็ได้ทำการย้อมเป็น วัดของพระทำการย้อมผ้าซักผ้า ดูแลห้องน้ำดูตามที่ต่างๆภายในวัดนั่นแหละเขาเรียกว่าสำรวจความเรียบร้อยว่ามันสะอาดหรือมันสกปรกถ้ามันสกปรกเราก็ทำ อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อเราย้อนเข้ามาสู่หัวใจของเราเราก็มาสำรวจเรามาดูเรื่องกายเรื่องใจของเราว่ามันสกปรกมันสะอาดที่ผ่านมามันมีอะไรเข้ามา ขุ่นข้องหมองมัวอะไรมั่งพอที่จะ ละจะวางจะทำความสะอาดให้มันสะอาดขึ้นมาอ่าอันนี้ก็พูดให้ฟังพูดให้ทุกท่านได้รับทราบอืมก่อนที่จะฟังธรรมอ่า ก็เพื่อที่จะให้จิตใจเรานั้นเป็นศีลเป็นสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อจะได้มีความรู้ในธรรมนะก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจขอนอบน้อมถึงคุณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอโอกาสท่านพระอาจารย์พรชัยวิสุทธญาโน เจริญพรคุณโยมแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ขอให้ทุกท่านสำรวมกายวาจาใจ ตั้งใจให้มั่นเพื่อให้เป็นสมาธิ ให้ได้ปัญญา เพื่อให้รู้แจ้งเห็นธรรมอันประเสริฐในอนาคตการอันใกล้นี้ต่อไป เราก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมกัน เราก็จะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก่อนที่เราจะสนทนาถกเรื่องธรรม ถึงการพูดเรื่องธรรมที่อาตมามากล่าวมาทักทายมาปราศัยกับทุกท่านวันนี้ อาจจะไม่เป็นทางการอาจจะไม่เป็นระบบอาจจะไม่จัดเป็นข้อเราเป็นการถกการคุยเพื่อให้รู้แจ้งเห็นความเป็นจริงของชีวิตนั่นแหละเขาเรียกว่ากล่าวธรรม ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยครั้งพุทธกาล ท่านกล่าวสอนสาวกของท่าน ท่านก็ไม่ได้ไปยกอะไรต่างๆที่มันมันมากมาย ท่านก็เอาความจริงของชีวิตนี่แหละมาคุยกับทุกๆท่านที่เป็นสาวกของท่านที่น้อมรับธรรมของท่าน ไม่ส่วนมากก็จะไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายอ่านั่นแหละเราจะมาคุยกันแบบสบายแบบสบายมาฟังแบบสบายแต่ขออย่างเดียวให้ท่านน้อมใจมีสติมีสมาธิตั้งมั่นในการรับฟังก็จะได้เกิดปัญญา นี่อาตมาจะกล่าวถึง นี่อาตมาจะพูดถึงการ การที่มันเป็นปัจจุบัน ที่เป็นธรรมชาติจริงๆอาตมาจะไม่พูดถึงเรื่องไกล อย่าง ตั้งแต่เช้ามาอาตมา ตื่นขึ้นก็ทำกิจวัตรของพระที่จะต้องทำอันนี้ก็คือเป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว แล้วก็เห็น อุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ก็มองเห็นอยู่ก็มานึกขึ้นได้ที่จริงอาตมามาพูดกับญาติโยมแต่ละวันแต่ละวันอาตมาไม่ได้เตรียมที่จะมาพูดคำหาคำสวยๆหรูๆมาพูดเพื่อให้มันดูสวยงามดูให้คนชื่นชมอาตมาไม่ได้เตรียมแต่ว่าตรงนั้นมันมีอะไรที่จะมาพูดกันอยู่แล้วก็อาตมาก็ไปบิณฑบาตอาตมาก็เออนึกได้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าการทำบุญในพุทธศาสนานี้ ท่านบอกว่า มีทาน ก็คือการบริจาคจาคะสละสิ่งของของตนออกไปเพื่อ ละความตนีขี้เหนียวที่มีในหัวใจแล้วก็ศีลก็คือสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย แล้วก็ สมาธิก็คือทานศีลภาวนานั่นเองก็คือภาวนา พวกปัญญาพวกสมาธิทำให้เกิดปัญญาก็คือพัฒนานั่นเองที่ท่านบอก แต่อาตมาสังเกตเนี่ยนี่แหละการ การภาวนาก็คือการสังเกตว่าชาวพุทธเรานี้ ดู
แล้วก็
ฮัลโหล ดู
ดูแล้วก็ เหมือนว่า
ฮัลโหล ดู
แล้วก็ เหมือนว่า
ทำได้เฉพาะเรื่องการให้ทานเป็นส่วนมาก ไปบิณฑบาตแต่ละวันนี้ อาตมายอมรับเลยว่า แรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน มากมาย พอฉัน พอ รับประทานที่ เราบิณฑบาตมานี่เนื่องจากว่าศรัทธาของชาวพุทธนี้มีมาก แต่อาตมาก็ อดสงสารไม่ได้ที่ เขามีเรื่องทานอย่างเดียว เรื่องศีลก็คงจะจะพอมีบ้าง อืม เรื่องภาวนาก็คงจะพอมีบ้าง แต่ในฐานะที่อาตมาไม่ได้เห็น อืม ไม่ได้เห็น เขาอาจจะไป ภาวนาไปรักษาศีล โดยที่ไม่ต้องมาที่นี่ แต่จริงๆแล้วถ้าทำก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าไม่ทำ อาตมาก็อยากจะ เชิญชวนให้พวกเรานี่แหละ อุบาสกอุบาสิกาที่รู้จัก ถึงวันพระก็เชิญกันให้มาที่วัดที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ เพื่อจะมาน้อมรำลึกศีล ทบทวนศีล แล้วก็ปฏิบัติธรรม นั่นแหละ ที่จะกล่าววันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างให้เห็นก็ได้ อ่า ที่อาตมาบอกว่าอยากให้เข้ามาเพราะอะไร อย่างเด็กนักเรียนนี่ ไปโรงเรียนใช่ไหม อ่า เอาปัจจุบันเอาที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละ ยกตัวอย่างให้เห็น อย่างลูกๆหลานๆเรานี่ไปโรงเรียน ถ้าพอไปถึงโรงเรียนแล้ว ไปเคารพธงชาติ แล้วก็กลับมาบ้าน โยมคิดว่า ลูกๆหลานๆเราจะมีความรู้ไหม จะได้ความรู้ไหม นั่นแหละ ชาวพุทธเราก็เหมือนกัน อาตมามองว่าการให้ทานนี้ ก็คือปากทาง ก็คือการที่จะเดินทางเข้ามาสู่ศีล แล้วก็ภาวนา แต่ส่วนมากของพวกเราหนักไปที่การให้ทาน มันก็ดีอยู่ ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าทำมากขึ้นได้ ใครมีเวลา ก็เสียสละเวลา ถ้าไม่มีเวลา ก็ปฏิญาณตน ว่าจะงดเว้น สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล แล้วก็ ด้วยการใช้ปัญญาน้อมสำรวจตัวเองนั่นแหละเขาเรียกว่าภาวนา ว่าตัวเองแต่ละวันผ่านมาทำอะไรไปมั่ง และขณะนี้กำลังจะทำอะไร นั่นแหละก็เรียกว่าภาวนา ก็เลยนำเรื่องอย่างนี้มาคุยกัน มาพูดกัน อาจจะไม่เป็นทางการ อาจจะไม่เป็นขั้นเป็นตอนที่สละสลวยสวยงาม แต่อาตมาเชื่อว่าถ้าทุกท่านน้อมนำหรือปฏิบัติเจริญภาวนาตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาของแต่ละวันแต่ละวัน ว่าตัวเราเองนี้ ทำอะไร ทำอะไรนี่เป็นภาวนาหมดเลย ทำอะไรก็ช่าง ไม่ว่าจะ ทำกับข้าว หาอาหาร จับจ่ายใช้สอย หรือทำทุกอย่างทำความสะอาดปัดกวาดอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นการภาวนาไปในตัว นั่นแหละ อาตมาก็เลยอยากจะให้ทุกท่าน รู้จักภาวนา รู้จักเจริญ รู้จักมองหาความจริง ที่มันเกิดขึ้นมากับตัวเรา นี่อย่างมาที่นี่ มาวัดนี่ ถ้าสามารถที่จะทำให้เป็นภาวนาได้ ปัญญาเกิด ปัญญาเกิดเร็วมาก อืม อย่างอาตมาเนื้อ เนื้อหาที่เอามาพูดวันนี้ ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไร ไปเห็น ไปเห็นจากที่ศรัทธาญาติโยม มาทำบุญทำทานที่มาก มากกว่าวันปกติ ก็คือแสดงว่ามีศรัทธามาก ถ้าญาติโยมนี้ จากที่จะใส่บาตรที่บ้านในวันพระนี่ มาใส่บาตรที่วัด มาทำบุญที่วัด เออ พระคุณเจ้าอาจจะได้แนะนำให้สำรวมกายวาจา ให้แนะนำให้การเจริญภาวนาปฏิบัติภาวนา การปฏิบัติภาวนาทำยังไง ก็คือสำรวจ สำรวจพิจารณากายของเรานี่เอง อ่า สาธุ น้องน้ำผึ้ง นี่แหละปลูกฝังไว้การมาเข้ามาใกล้รถใกล้พระธรรม รถพระธรรมก็จะซึมซับเข้าไปสู่หัวใจ นี่พ่อแม่ผู้ที่ฉลาด ก็ปลูกฝังนำลูกนำหลานเข้ามาใกล้บัณฑิต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็กล่าวไว้อยู่ ปัณฑิตานันจะเสวนาเห็นไหม การเสวนาการคบบัณฑิต ก็คือมาหาพระคุณเจ้ามาใกล้ ก็จะได้ปัญญา เห็นไหม มันไปได้เรื่อยๆนะ ถ้าจะคุย มันไปด้วยสุตตมยปัญญา เห็นไหม มาฟังธรรมบัณฑิต ก็ได้ความรู้ พอได้ความรู้ก็สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่ดี พากันมาในวันพระ เสียสละเวลามาเลย อาตมาก็ไม่อยากพูดลึก จริงๆแล้วการที่ทุกคนส่วนมากนี้ ไม่ว่าจะไปทำมาหากิน ทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์ค้าขาย หรือทำธุรกิจต่างๆนี้ จริงๆแล้วถ้าจะให้สรุปให้ก็คือทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อสิ่งอื่น แต่ถ้าทำเพื่อสิ่งตัวเราเองก็คือมาน้อมนำ น้อมรำลึกมองหาความจริงให้กับชีวิตนั่นเอง สุดท้ายแล้วก็มีอะไรติดตัวไป ทุกคนเอาอะไรที่เราตั้งหมายมั่นปั้นมือว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองที่เขาบอกว่าอยากได้อยากดีอยากเป็นนั่นแหละ เมื่อสุดท้ายแล้วก็ต้องวางก็ต้องปลงไปไม่ได้ทุกคน ก็คือแม้กระทั่งธรรมชาติก็สอนอยู่แล้วนะ สอนถ้ารู้จักสังเกต ถ้ารู้จักใช้ปัญญา คนเรา
เกิดมาสังเกตนะ ไม่ว่า
อาตมาเคยสังเกตเด็ก
นี้เกิดมาเนี่ยกำมือ บอกว่าจะหมายมั่นปั้นมือ
อ่า แล้วแต่เราจะคิดจะเอา อ่า จะมาเอาอะไรบนโลก แต่พอ
สุดท้าย เวลาไปนั่งอยู่ ไปนอนอยู่ หน้าเมรุ
หรือหน้ากองฟอน ส่วนมากทุกท่านจะแบมือออกเลย เห็นไหม นี่ก็เป็น ที่ท่านสอนไว้ถ้าเรารู้จักมาคิด สุดท้ายก็เอาไปอะไรไปไม่ได้ นั่นแหละ ถึงน้อมนำมาเข้าไปหาตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้ทุกท่านทำมาหากินประกอบอาชีพ เราก็ประกอบอาชีพสามารถที่จะร่ำรวย เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน เป็นหลายสิบล้าน เป็นหลายร้อยล้าน และเป็นหลายหมื่นล้านได้เช่นกัน แต่ว่าเราไม่เอาจิตใจไปคล้องไปยึด รู้เสมอว่าสิ่งนี้ก็คือแค่สิ่งสมมุติให้เรา ที่โลกสมมุติกันเท่านั้น แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ต้องการก็คือร่างกายต้องการอาหารที่เราไปทำมาหากินไปประกอบอาชีพ ก็คือไปอาหารไปหาอาหารมาเลี้ยงกายนั่นเอง เลี้ยงกายเพื่ออะไร เพื่อจะได้ดำรงชีพอยู่ มีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะว่าที่เราเคยกล่าวกันมาที่ผ่านมาว่ากายเหล่านี้ ก็เห็นนั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ประกอบด้วยกายอย่างเดียว มันจะมีจิตด้วยก็คือรูปและนามนั่นเอง สิ่งที่เราจะต้องรู้ด้วยก็คือนามเรา ที่อยู่ในกายเรานี่แหละ นั่นแหละ ก็คือสิ่งที่จะทำเป็นทำบุญทำกุศล เมื่อมีกายกับนามก็คือใจแล้ว เราสามารถที่จะประกอบได้ ทั้งที่เป็นกุศล ทั้งที่เป็นอกุศลนั่นแหละ ถ้าเราได้ไม่ได้ฟัง ไม่ได้เรียน ไม่ได้ศึกษา เราก็อาจจะหลงผิด บางท่านอาจจะเอากายกับจิตนี้ไปทำในทางที่เป็นอกุศลอย่างเดียว โดยที่ไม่มองเห็นกุศลเลยก็ได้ เมื่อไม่มีการแนะการบอก แต่ถ้าไม่มีได้มาพูด ได้มาคุย ได้มาถก อาจจะถกคิดขึ้นมาได้ เออ อันบางคนเคยทำตั้งแต่บาป ตั้งแต่กรรม อาจจะกลับมาทำเป็นบุญเป็นกุศลได้ เออ หลายๆท่านในครั้งพุทธกาลก็เคยทำให้เราเห็นอยู่ ดังเช่น ท่านพระองคุลิมานเห็นไหม ท่านก็ทำบาปทำกรรมมาเยอะ ท่านก็คิดว่าสิ่งที่ท่านทำเป็นสิ่งที่ถูก สิ่งที่ท่านจะทำให้ท่านเป็นอมตะได้ เห็นไหม เพราะความหลง พอท่านไปเจอบัณฑิต ไปเจอนักปราชญ์เท่านั้นแหละ ท่านก็กลับตัวกลับใจ จนท่านก็รู้ความจริงของชีวิตแล้ว ว่าสิ่งที่ท่านรู้ ท่านเห็น ท่านหลงนั้น ไม่ใช่ทางที่จะให้ท่านมีความสุขได้ อันนี้ก็เหมือนกัน ที่เราคุยกัน ที่พูดให้ฟัง ไม่ใช่ว่าจะไปให้ทุกท่าน ไม่ต้องทำมาหากิน ไม่ต้องประกอบทุก ไม่ต้องประกอบอาชีพ แต่ให้ท่านทำโดยมีสติ ก็คือทำทางโลกบ้าง ทำทางธรรมบ้าง ก็คือสรุปง่ายๆว่า ให้ทุกท่าน ทำเพื่อคนอื่นบ้าง ทำเพื่อตัวเราเองบ้าง อืม ดังที่อาตมาพูดบ่อยๆว่า นกไม่เห็นฟ้า ปลาไม่เห็นน้ำ ไส้เดือนไม่เห็นดิน และคน ไม่ค่อยเห็นตัวตน ที่แท้จริง นั่นแหละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึง ให้เราเข้ามา ฟังธรรมจากบัณฑิต เพื่อที่จะให้รู้จักตัวเราจริงๆ ธรรมคำสอนของท่าน ถ้าทุกท่านทุกคนพิจารณาให้ดีแล้ว ท่านจะไม่พูดอื่นไกลเลย นอกจากพูดถึงตัวเราเอง ไม่ต้องไปศึกษาที่อื่น ไม่ต้องไปหาที่อื่นเลย ศึกษาที่ตัวเองนี่แหละ เห็นไหม ที่อาตมามาพูดครั้งแรกอาตมาทำไมพูดถึงตัวตน พูดถึงขันธ์ห้า ก็คือรูป ที่เป็นรูปนั่นแหละ แล้วก็ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นนาม นี่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพูดแค่นี้ แล้วก็บอก
ว่า สิ่งนี้ มันไม่เที่ยง
เห็นไหม มันไม่เที่ยง ที่ไม่เที่ยงเพราะอะไร เพราะมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็อยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ที่จริงมันไม่เที่ยง นี่ขณะนี้ก็ไม่เที่ยงนะ มัน มันดับไปดับไปตลอดเวลา นี่ แต่ว่าที่เป็นละเอียดเท่านั้น อาตมาอาจเลยไม่ ไม่แจง เพราะว่า เมื่อศึกษาดูดูดีๆแล้ว ร่างกายเรานี่ มันจะเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะ ใจเราก็เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดดับเกิดดับแต่เวลา แต่ที่ไม่เที่ยงจริงๆแล้วก็คือนั่นแหละ เรามองเห็นว่าเมื่อก่อนเราเป็นเด็ก เราก็โตขึ้นเป็นวัยกลางคน แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนเฒ่าเป็นคนแก่ แล้วก็แตกสลายไป นี่ไม่เที่ยงหยาบๆที่มองเห็น แต่ความไม่เที่ยงนี่มันเกิดขึ้นมาอยู่ทุกขณะทุกขณะ อยู่ในร่างกายนี่แหละ มันเปลี่ยนตลอด อันนี้พูดถึงกายนะ ใจก็เหมือนกัน ที่อาตมาต้องพูดซ้ำ เพราะอะไร เพราะอยากจะให้ทุกท่านทราบว่า แม้กระทั่งความรู้สึก อืม อย่างเวทนาเห็นไหม รูปเวทนาสังขารวิญญาณเนี่ย มันเกิดขึ้นเกิดสุขปั๊บ ก็หายไป เกิดใหม่ หายไป เกิดใหม่ หายไปอยู่นั่นแหละ ไม่มีเที่ยง นั่นแหละ ท่านถึงบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง ให้รู้ความเป็นจริง ที่ท่านบอกว่า มันเป็น ลักษณะที่เสมอกันของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ท่านถึงบอกว่ามาให้ทุกท่านมารู้ความเป็นจริง ว่ามันไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่เที่ยง พอไม่เที่ยงมันเป็นอะไร มันก็เป็นทุกข์ ความทุกข์
มันก็คือการทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แต่ที่เรารู้กันที่เห็น
กันคือเห็นทุกข์ที่ทุกข์ที่มันเห็นเห็น ก็ทุกข์กายทุกข์ใจ ไม่สบายกายไม่สบายใจ ปวดล้อปวดหัวตัวร้อน หิวข้าวหากินนี่เราเห็น แต่จริงๆความทุกข์ที่มันลึกกว่านั้นที่มันละเอียดกว่านั้น คือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นี่แหละที่ทำไมเราต้องมาถกกัน แล้วมันเป็นอนัตตา เพราะนั่นแหละ ที่เราเคยแยกกันให้ทุกท่านฟังมาที่ผ่านมา มันไม่มีตัวตนอะไรเลย แยกที่อาตมาเคยพาแยกกายล่ะ แยกไปวางไว้ตรงนั้นตรงนี้ แยกไก่ให้ดู แยกร่างกายให้ดู เอาไปกองไว้กองไว้ ต่อไปก็จะไม่เรียกแล้วว่าเป็นเรา เป็นคน เป็นนั่นเป็นนี่ พอต่อไปเวลาผ่านไปนี่ เอานี้อยากให้เห็นนะ มันก็สลายไปเป็นธาตุ ไปเป็นธาตุ แล้วก็ไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ เกิดมาอยู่อย่างนี้ ถ้าเราไม่มาศึกษาไม่มาน้อมนำ เราก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ แต่จริงๆธรรมชาตินี่ เป็นของเขาอยู่อย่างนั้น ถึงเราไม่ไปรู้ เขาก็เกิดขึ้นของเขาอยู่อย่างนั้น ดวงอาทิตย์ก็ขึ้น ก็ตก ฝนก็ตกลงมา ถ่ายขึ้นไป เวียนกันอยู่อย่างนี้ แดดก็ออก ต้นไม้ก็เกิดเป็นสีเขียว เหี่ยวแห้งตายทับถมลงไปก็เกิดใหม่หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ อันนี้คือธรรมชาติคือความจริง อยากให้ทุกท่านน้อมเข้ามาเห็น น้อมเข้าไปพิจารณา คือดีกว่าที่จะปล่อยใจปล่อยเพลินไปกับความเพลิดเพลินกับนันทิที่ที่ท่านเรียกว่าความเพลิดเพลิน นี่แหละ โลก
นี้มันมี
ทั้งดี ทั้งความเพลิดเพลินที่มาหลอกลวง นี่อย่างน้อยๆถ้าเราเห็นความเป็นจริงนี่ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นี่อาตมาพูดถึงต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นมานี่มันจะเป็นสีเขียวใบสีเขียวดอกสีแดง ผลสีนั้นสีนี้ เมื่อเราไปเจอแล้วเราก็เพลินไปกับธรรมชาติที่เป็นต้นไม้ แล้วอย่างอื่นอีกล่ะ มีเสียงนกเสียงกาเสียงต่างๆ มีนกหนูแมลงต่างๆเนี่ยเป็นความเพลิน เราก็เพลินสนุกสนานว่าโลกนี้สวยงามโลกนี้น่าอยู่น่าติด เราก็มาพากันมาพ่องอยู่ในโลก นั่นเห็นไหม อันนี้ที่อาตมากล่าวตั้งแต่แรกว่าเราจะคุยกันไปเรื่อยเปื่อยให้รู้ความเป็นจริงของโลก
ไม่ว่าไม่ใช่ว่าจะมาเอาข้อหลักมา
พูดว่าเป็นข้อนั้นข้อนี้ให้ทุกท่านน้อมไปในชีวิตประจำวันที่ท่านตื่นมาแต่เช้านี้ท่านเจออะไรกับโลกถึงขณะนี้ นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างอาตมาก็จะสรุปให้เลยก็ได้ว่า นี่แหละที่เป็นธรรมชาติที่เป็นความจริงที่ท่านสอนเราก็ให้รู้ว่า เป็นอนิจจัง ทุก
ขังอนัตตา ก็คือไตรลักษณ์นั่นเอง ไตรลักษณ์ ไตรก็แปลว่าสาม
ลักษณ์ก็คือลักษณะ ลักษณะที่เสมอ กันหมด ไม่ว่าจะเป็น อย่างยกบุคคล ยากดีมีจน คนจนคนรวย
คนสวย คนหล่อ คนดำ คนขาว คนละเอียด คนปาณีต
คนหยาบ ทุกสิ่งทุกอย่างเสมอกันหมดเลย อยู่ในลักษณะเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าทุกคนทุกสิ่งที่เป็นสรรพสัตว์ที่มีชีวิตที่เกิดอยู่บนโลกนี้ เป็นเพื่อนทุกข์
เมื่อเรารู้จากความเป็นจริงแล้ว ความโลภ ความโกรธ
ความหลง ก็จะ ผ่อนคลายหายและก็หลุดออกไป นี่แหละ อาตมาถึงบอกว่าให้ทุกท่านหมั่นพิจารณา อันนี้คือธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านตรัสเอาไว้ ขอให้ท่าน น้อมนำไปพิจารณาไปต่อยอดเอาเอง ถึงอาตมาจะบอกว่า จะพูดยาวๆ ก็เพื่อที่จะให้ญาติโยมได้ทำใจว่าจะต้องฟังยาว จะได้ทำใจและจะน้อม น้อมฟัง ถ้าไม่บอกว่ามันยาวไปเลย ท่านก็จะ พอฟังไปหน่อยก็จะคิดว่าเมื่อไหร่จะเลิกพูด จะเลิกพูด นั่นแหละ อาตมาก็เลยพูดว่ามันจะยาวนิดนึง จริงๆแล้วอาตมาก็รู้อยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันพอควรสมเหตุสมผลที่มันน้อย ไม่น้อยเกินไป หรือไม่มากเกินไปให้มันพอดี มันก็สิ่งก็เป็นสิ่งที่ดี นั่นแหละ อัน ท้ายนี้อาตมาก็ ขอ น้อมนำ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองอุบาสกอุบาสิกา ทุกผู้ทุกคนทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งไหน ก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีโอกาสรู้แจ้งเห็นธรรมอันประเสริฐขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกผู้ทุกคนในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยเทอญ ก็ ตั้งใจรับพรเด้อ มือรุ่นขันมีน้ำมีหยังก็เอามากวดน้ำเด้อ เพื่อ แสดงความ เฮาแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษการเทน้ำนี่ มันเป็นการยังคือตอกย้ำความกตัญญูกตเวทีอ่ะตั้งใจ ยะถาวะริวหาปูลาปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหังวัส วัสมิชตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณีโช ติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวาชันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวานธนสีริสนิจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวันทันติอายุวันโนสุขัง มาลัง อายุโดภารโดทิโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสดาตเมธาวีสุขังโสอธิคาจติ อายุงดัตตวาภารังวันนังสุขังจะปฏิภาณโด ทีคายุยาสวาโหติยัตถยัตตุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา